สวัสดีนะทุกคนพบกับช่อง โอทรงซ้อล้อหลุด นั่นเองนะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำคลิปเก็บตกอัปเดต map บรูคเฮเว่นกันนะทุกคนในเกม Roblox นั่นเอง มาดูกันเลยมันก็จะอยู่ในพ็อป นะทุกคน แล้วมันก็จะอัปเดตด้วย มา มาเริ่มเลย มันก็จะอัปเดตมาใหม่ คือปกติมันจะเป็นแค่รูปไฟอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นรูปแค่ป้าย อะไรอย่างนี้นะทุกคนแต่มันเพิ่มเป็นแบบสามอันอันละสามอันอันละสามอันนะ อย่างเช่นอันนี้ แล้วมันก็จะมีลูกศรให้ออกด้วยนะ นะมันก็จะมีให้เลือกแบบนี้เลย อันนี้มีอัปเดตใหม่คือ ประตู กับเตียงสองชั้นหรือเปล่าหรือมีนานแล้ว อันนี้ก็ไม่รู้ มาดูอันต่อไปก็คือ แคทเกมไม่ใช่แน่นอน อันนี้อัปเดตไอ้ผู้หญิงกับผู้ชายมาใหม่มั้ง ส่วนอีกอันนึงคือ อุปกรณ์ทางแพทย์ อันนี้คือ เกี่ยวกับพวกแผนที่อ่ะ นั่นแหละเกี่ยวกับพวกแผนที่นะ อันนี้ก็เป็นม้า เกี่ยวกับพวกฟาร์มอันนี้เกี่ยวกับการสร้างบ้าน อันนี้เกี่ยวกับพวกการทำความสะอาด อันนี้เกี่ยวกับพวกสระน้ำ เอ้ย อันนี้ก็จะเพิ่มใหม่นะเป็น เกมเป็นทีวีสองอ่ะเอ้ย อันเนี้ย ก็จะมีที่ตที่ตั้ง iPhone แล้วก็ iPad แล้วก็น่าจะเป็น พี ห้า แล้วก็เออน่าจะ พี ห้า สีดำเหมือนกันนั่นแหละแล้วก็เป็นตู้เกมมีนานแล้วตู้เกมเนี่ย ส่วนบ้าน ก็มีนานแล้วมันอุ้ย บ้านมีใหม่มาใหม่นะทุกคน เป็น เต็นท์แบบนี้เป็นเต็นท์การปฐมพยาบาล เนี่ยเป็นเต็นท์พยาบาล อันนี้ก็จะเป็นคุก กงแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น บ้านร้าง บ้านร้างอือฮึ ใช่นะทุกคนก็จะเป็นบ้านร้างนั่นเอง แล้วก็มีแค่นี้นะทุกคน นั่นแหละ มีแค่นี้ แล้วต่อไป เดี๋ยวดูก่อนนะ อันนี้เสาไฟมันมีตั้งนานแล้วอะตั้งแต่อัปเดตรอบที่แล้ว เอ้ยอันนี้มีโคมไฟมาเพิ่มป่ะ แล้วก็เก้าอี้แบบนี้ก็มีมาเพิ่ม โอเคนะทุกคนใครไม่อยากพลาดคลิปสนุกสนุกแบบนี้ ก็ อะไรวะ ก็โอ้ยเหนื่อย ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วก็ กดสับตะไคร้ด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย